ใครว่า Sexy Fit ไม่มีดี โหลดเลย ฝากง่ายถอนไว แอดไปเลย Sexy Fit ฝากง่ายถอนไว ต้องเว็บนี้เท่านั้น แอดไลน์ไปเลย เดี๋ยวรู้ว่าคืออะไร Sexy Fit เท่านั้น
อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและพฤติกรรมที่ทำตามควรเรียกผู้ใหญ่มานั่งดูด้วย
มาเรามาคันที่สองเลยคันนี้ก็ไม่แพ้คันเมื่อกี้ใช่ไหมพี่คันนี้หนักกว่าปะ
หนักกว่าคันนี้หนักกว่าครับคันนี้ค่อนข้างจะ ตึงกว่า
น้ำหนักรถหรืออะไรน้ำหนัก
ราคาของแต่ง
ราคานะ งั้นเรามาไล่แต่หัวเลยดีกว่า
ได้
แต่ตัวนี้เป็นรถตัวอะไรพี่
ตัวนี้เป็น 125 S
อ๋อตัวนู้นเป็นเว็บอ๋อเว็บฮาบู
S คาบู S บังลม
บังลม
รถฮิตของประเทศไทยครับไฟเลี้ยวบังลม
โอเค บังลมนะ
125ไฟเลี้ยวบังลม
โอ้ตัวนี้ก็มีประกับเหมือนคันนู้นเลย
มีประกับเหมือนกันตัวนี้ก็มีประกับก็ราคาสูสีกันครับประมาณ
ราคาคล้ายๆกัน
เกือบหมื่น
เกือบหมื่น
ประมาณเกือบหมื่นอยู่ที่ มันเป็นมือสองอ่ะก็อยู่ที่ว่าคนเขาจะขายเท่าไหร่เราพอใจซื้อเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับมันไม่ใช่ของใหม่ทำไง
นี่ก็มีปั๊มใช่ไหม
ประมาณนั้น ใช่ตอนนี้เป็นโลโก้แดงเป็นโลโก้แดงตอนนั้นซื้อมาก็ประมาณ 20,000 กว่า
20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าแต่ตอนนี้ราคาก็จะลงไปบ้าง
ลงไปประมาณ100 200
ประมาณ 40-50 ประมาณนั้นลงมา 40
อ๋อ โอเคพี่ ชุดปั๊มหน้าดีกว่าชุดปั๊มหน้าก็หล่อเหมือนคันนั้นเลยใช่ไหม
ปั๊มล่างตัวนี้เป็นค้างคาว ในวงการเขาเรียกว่าโบค้างคาว
อ๋อ
เป็นค้างคาวเป็นโบค้างคาวตัวนึงก็ ตอนนั้นได้มาตึงเจ้าของก็บอกได้มาตึงเพราะช่วงปีที่แล้วประมาณนั้นก็จะได้มาครับ 40,000 กว่าเบิกมาก็
นี่รวมสายไหมพี่
40,000 ไม่รวมปั๊มเปล่าครับ
อันนี้สายยี่ห้ออะไร
ปั๊มเปล่าเป็นสายเอิญเป็นสายเอิญแล้วก็มีวาล์วโบ
อันนี้เขาแปลงนะพี่แปลงคือ
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นวาล์ว2ตัว วาล์วจะมีทั้งหมด3ตัวตัวนี้เป็นวาล์วสายถักเป็นวาล์วเดินน้ำมันสายถักตัวนี้เป็นวาล์วไล่อากาศ
อันนี้สายนี่คือเหมือนโมโจทีพีเลยไหม
ก็สายก็เป็นสายเอินแท้ใช่แล้วก็เป็นวาล์วตัวนี้ที่ใส่พวกรถบิ๊กไบค์รถใหญ่กัน
คล้ายๆกันเลย อ๋อ
เป็นวาล์วปลดไวเอาไว้ service รถประมาณนั้นที่บิ๊กไบค์ชอบใส่
แล้วเนี่ยจุ๊บไม่อันนี้จุ๊บเอิญพันไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่จุกเอินอันนี้เป็นการ์ตูน
ไม่จุ๊บเอิญนะแตก อ๋อตูนะ
ก็หลายร้อยอยู่นะตัวนี้หลายร้อยอยู่ หลายร้อยอยู่เหมือนกันใช่หลายร้อยอยู่เหมือนกัน
ขอบอะพี่ขอบ
พอสมควร ตัวนี้เป็นโมลาดครับเป็นโมลาดหมื่นกว่าบาทหมื่นปลายๆใช่หมื่นปลายๆใช่ครับหมื่นปลายๆเป็นโมลาด
ขอบนะ ขอบผมไปยางก็เป็นยางตัวเดียวกับ
ใช่ใช่เหมือนกันข้างหน้าหลังเป็น
กันนะ
Bridgestone เป็น Bridgestone Battlax Bridgestone Battlax จะดีแต่ว่าก็จะแพงหน่อย
อ๋อ เนี่ยเอาแล้ว นี่สายอะไร
ตัวนี้เป็นสายแบบใส่สวยงามครับใส่โชว์
อ๋อกันความร้อน
ใส่โชว์สวยงามเส้นหนึ่ง
กันความร้อน
4,000 กว่าบาท
เส้นหนึ่ง4,000 บาท
ใช่ใช่ใช่เพราะเป็นหัวเอิญแท้อะไรพวกนี้เป็นสายดำ
โอ้
diamond
เอาแต่
ประมาณนั้น
เนี่ย
คาตาตัวนี้ก็4,000 กว่าเหมือนกันเป็นคาตาร์นอกครับเป็นคาตาร์รถนอกเหมือนกันใช่
เอาเรื่องเลยนะพี่คันนี้ก็เอาเรื่องเลยนะ
ซื้อมาใส่ไม่ได้พวกนี้ต้องมาแปลงใหม่หมดประมาณนั้นแล้วก็เป็นพักเท้าต
รองัเท้าแบบ
วนี้เป็นสเตย์เดิมแล้วก็เป็นพักเท้าหัวค้อนตัวนี้เป็นหัวค้อน
อันนี้กดแรงได้เลย
ใช่ครับใช่ครับพวกนี้ก็จะแปลงต้องแปลงรูแปลงแผ่นแปลงลูกปืนพวกสปริงตัวในแปลงกันหมดให้เพื่อมันใส่รถบ้านเราได้ชุดหนึ่งก็
พี่ไม่ อ๋อ ใช่
6,000 กว่าบาท
6,000 บาทนี่บางคนก็ไม่รู้นะพี่ว่ามีชุดนี้นะ
ใช่ ตัวนี้ราคาจะค่อนข้างตึงหน่อยเจ้าของรถชอบตัวนี้เป็นรถเดิมรถเดิมครับรถเครื่องไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่
เอาแล้วท่อเธอพี่ ไม่ทำ
ลูกเล็กๆแบบขี่สนุกซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย
แต่ก็เอาเรื่องนะ
ซื้อกับข้าวก็ใช่ครับ
หนักหนักเลยนะ
หนักแล้วของแต่งหนักอยู่
หนักนะ ท้องอะพี่
โช้คหลังตัวนี้เป็น <coughs> แอดเวนเทจแกนดำ เป็นแอดเวนเทจแกนดำก็40,000 กว่าบาทเหมือนกันใช่มือสองก็อยู่ประมาณ40,000
40,000
กว่าบาท
แล้วก็ไอตัว
มือลิงเหมือนกันครับเป็นมือลิง BM ตัวนี้4,000 กว่าเหมือนกัน
1,000 กว่าเหมือนกัน
ใช่แล้วก็เป็นพวกน็อตเลดงานกึ่งมืองานขึ้นมือใหม่ให้มันสวยงามกึ่งก้นหอยแล้วพวกนี้ เหมือนกันน็อตเลดก็ชุดหนึ่งก็10,000 กว่าบาท
ไอ้นี่ก็ตัวเดียวกันไอ้ประกับตัวนี้แพงกว่า
เหมือนกันครับกันสะบัด เหมือนกันครับราคาพอๆกัน ราคาพอกันกับคันเมื่อกี้
บอกราคาเขาหน่อยพี่เขาได้รู้
ก็ประมาณ20,000ครับหมื่นปลาย20,000ประมาณนี้อยู่ที่ช่วงนั้นว่าซื้อมาก็ตึงหน่อยเจ้าของรถเขาบอกว่าซื้อมาตึงหน่อยช่วงนั้น ราคามันก็เลย
ขอดูเบาะหน่อยพี่
ใต้เบาะเก็บใหม่หมดครับ
นี่กิฟเลยนะเหมือน
ก็คืออะไรเบิกได้ก็เบิกเจ้าของเขาชอบเบิก
โอ้
เบิกได้ก็เบิกเลยประมาณนั้นแล้วก็เก็บพวกน็อตเลพวกอะไร
นี่สมุดยังเก่านะแต่รถโคตรใหม่เลยนะ
สมุดยังเก่าครับ สมุดยังเก่าครับใช่ใช่
ปกติรถต้องเก่านะสมุดใหม่
เพราะว่า ถ้างานพวกงานเก็บสีงานเก็บสีโครงหรือพวกอะไรพวกนี้ ก็คือช่างแจ็ค
นี่อ๋อท่านแจ็ค
เขาเป็นคนเก็บอยู่แล้วเก็บเครื่องเก็บสีเขาจะเป็นคนทำ
อ๋อ มีชื่ออยู่แล้วมีชื่อในเขต3 อยู่แล้ว
เป็นทีมงานเขา ใช่ช่างแจ็คร้อยเมียก็คือเขาเรียกกันแถวสามเรียกช่างแจ็คร้อยเมีย
อ๋อ นี่อ๋อแจ็คร้อยเมีย
ครับช่างแจ็คร้อยเมียใช่เมียเยอะเมียเยอะเมียเยอะจริงเมียเยอะ
จริงไหม แต่ไม่เท่าพี่ เมียเก็บเอาจริงมีป่ะเมียเก็บมีไหม
And his name is John C.
เมียเก็บมีไหม
ไปดูรถต่อเดี๋ยวไปดูรถต่อไปดูรถต่อไปดูรถต่อ
โอเคนะ เมียรู้นะ
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นนะ
ฝั่งนี้จริงๆเวฟไม่ค่อยมีอะไรให้ดูจริงๆเวฟฝั่ง
อ๋อแต่ราคาก็เพราะแต่งกันจะคล้ายๆกัน
ใช่ครับคล้ายๆกันเป็นสไตล์เดียวกันก็คือพวกนี้ก็มีเนียมก็ตัวหนึ่งก็2,000
อ๋อ
กว่าบาทอะไรงั้น
ก็คือว่าเป็นช่างแจ็คแต่งนี่ก็คือคล้ายๆกันเลยเพราะว่า
เหมือนกัน ใช่
ช่างแจ็คอาจจะแนะนำ
ตั้งใจเขาจะ ทำระบบ ให้มันใหม่
ส่วนมากมัน แล้วแต่บางทีเจ้าของเขาสั่งมาด้วย
อ๋อเจ้าของสั่ง
แล้ว
เจ้าของสั่งมาแล้วก็มีหน้าที่ประกอบ
ด้วย
ตัดเปลือกแปลงปั๊มไล่ระบบไล่ล้อไล่อะไรพวกนี้แล้วก็คือถึงคิวของงานเครื่องก็จะเป็นช่างแจ็คเป็นคนทำ
นี่รู้มืออยู่แล้ว
รู้มืออยู่แล้วครับรู้มืออยู่แล้ว
โอเคครับพี่โอ้โห
เด็กเด็กวัยรุ่นพัทยาเขารู้จักดีรู้จักดี
เดี๋ ยวพี่รวมยอดคันแรกที่พี่บอกผมเนี่ยคันเนี้ยรวมเมื่อกี้พี่พูดของอะไรมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่คันเนี้ย
คันนี้น่าอยู่ประมาณ ผมตีให้มัน200,000 กว่า
200,000 กว่านะ 200,000 กว่าโอ้โห
200,000 กว่า 200,000 กว่าใช่ประมาณนั้น
แล้วคันนี้รวมๆเลยเมื่อกี้พี่บอก
คันนี้มี 3 กว่าครับ
มี3 กว่า
มีของมี3 กว่าเพราะว่าอะไรจะตึงกว่าคันนี้
อืม
แต่ว่าคันนี้จะมาเด่นที่เป็นเปลือกพวก limited
ใช่
เป็นเหรียญพวกเป็นเปลือก limited ของเขา
แต่เมื่อกี้ผมถามช่างแจ็คมาแต่
ประมาณนั้น
ผมไม่อยากรู้เรื่องเครื่องหรอกเดี๋ยวเพราะเป็นการหมกไงอะเป็นสูตรของช่างแต่
ก็
บอกได้ครับได้เครื่อง66ชัก5
คือรถ โอ้66ชัก 5นะครับ
เป็น 6.5 เป็น 6.5
ช่างแจ็คเย็บมาครับ66ชัก 5
กล่องเดิม
กล่องเดิมฮะ
กล่อง4 ใบอะคันนี้
กล่อง4ใบกล่องเบียร์เปล่าไม่เอานะ
วิ่งไกลๆได้สบาย
วิ่งไกลๆได้
วิ่งไกลๆได้เพราะถ้าทำคือทำ รถแรงไงทำให้แรงเสร็จปุ๊บต้องเหนียวด้วย แต่ก็อยู่ที่ว่า พังไม่พังก็อีกเรื่อง
แต่ถ้าใครขอมาขอลองขอจับแข่งนี้ก็ช่างแจ็คก็
งานเครื่องส่งได้ตลอดนะส่งได้ตลอดมีงานผมรับก็คือมีแจ็คเขารับงานเครื่องของเขาอยู่แล้วว่าจะเอา
ได้
step แบบ นิดหน่อยหรือว่าจะคือเอาหนักไปเลยเอา
อย่างไรเบาหน่อยก็70,000 กว่าบาท
โอ้คันนี้ 70,000
แค่แบบขี่เล่นได้สบายไปไหนมาไหนได้
คันนี้ก็ขี่เล่นคันนี้ไม่ถึงแสนก็คือแบบรถแบบว่า
ขี่เล่น 70,000
แบบรวมตัวรถอะไรด้วยก็คือ
โอ้เครื่องด้วยอะไรด้วย
ใช่ทุกอย่างเลยคือว่ามีตังค์70,000
ใช่ใช่
กว่าบาทไหมผมไม่ต้องมีรถมาเลยมีตังค์มาอย่างเดียว
ก็ได้ออกมาเลยสภาพนี้70,000 กว่าบาทก็คือได้รถเลยได้รถได้ของมีของแต่งบ้างอะไรประมาณนี้แต่ก็คือ
โอเค สวย
ก็เป็นปั๊มแท้เหมือนกันนะปั๊มแท้สายแท้บนล่างกันแต่ก็จะถูกกว่าแบบพวกนั้นหน่อย
ใช่ ก็จะคือแท้แต่ว่าไม่ต้องถึงกับสุดแบบมากมายประมาณนี้แต่ก็ขี่เล่นได้สวยงามครับสวยงามประมาณนั้น
บ้านเราพัทยานี่ก็ไม่แพ้จังหวัดไหนใช่ไหมเรื่องรถนะพี่พูดเลย
ก็ตึงๆก็พอมีอยู่บ้างครับตึงๆก็พอมีอยู่
นะ
ก็คือแบบแนวหนักๆก็จะเป็นที่ผมทำมานะ
แต่ไม่
ร้านผมเนี่ยก็จะเป็น2 คันเนี้ย
ใช่
จะมีค่อนข้างตึงหน่อยเพราะว่าเจ้าของรถเอามาให้
คือช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีแบบพวกวัยรุ่นแข่งกันแล้วจะแบบว่าเป็นเน้นแบบว่าแต่งสวยแต่งแบบว่า
ใช่ส่วนมากจะเป็นการเก็บ
ตำรวจจับพี่
ตำรวจจับ
ตำรวจเยอะตำรวจกวนเยอะพัทยาประมาณตำรวจเยอะตำรวจกวนเยอะพัทยาประมาณนั้นครับ
สวยอ่ะ
เขารู้ว่าพ่อผมเป็นใครเขาไม่กล้าครับพี่
มันก็ผิดกฎ พ่อคุณเป็นอะไร
ทำไม
เป็นอะไร
เอ้าพี่ไปบอกเขาดิ
อยู่ในโรงพัก
อยู่ข้างนอกดิอยู่ข้างนอกอยู่ในโรงพักก็ตายเดี๋ยวกันขี่รถก็ต้องหน้าเชิดแล้วถ้าอยู่ในโรงพักอ่ะโอ้โห
คันนี้สองคันนี้ เจ้าของรถอยู่ สัตหีบ
สัตหีบ
เสียบี
เสียบี
เสียบี เป็น CB ชื่อ
โอ้คือเขา
CB
มีอีกครับมันยังไม่เสร็จเครื่องคันนั้น
ไว้ใจ
มีอีก
ยังไม่ค่อยเสร็จดี
มีอีกประมาณ2 คันก็ยังมีอยู่
มีที่เป็นรถแข่งอีกคันนึงกับสีส้มตัวนี้อีกคัน
ใช่มีรถแข่งด้วย ใช่แต่ว่า
เดี๋ยวสมมติว่าไอ้สองคันนั้นเสร็จผมขอมารีวิว
ก็แสน
ได้
ได้นะ
เดี๋ยวยกมา แต่ว่า ก็มีรถแข่งก็มีแล้วก็มีรถเก็บสภาพก็ยังมีอยู่มีอยู่ก็ยังไม่เสร็จครับมี
แต่แค่นี้ก็หรูนะพี่โอ้โหสองคันจอดบนร้านพี่เนี่ยเกือบครึ่งล้านแล้วนะ เจอถึงนะถึงครึ่งล้านแล้วนะ
ใช่ ประมาณครึ่งล้านใช่ประมาณ
นี่สองคันนี้สามารถซื้ออะไรพี่ทั้งร้านได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นอ๋อไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้เขาว่าของอะไรปลอมมีเยอะไหมข้างในร้านพี่
ปนกันไปครับปนกันไปใช่ครับตามงบลูกค้าบางคนก็
ปนกันไป เด็ก อ๋อตาม หลอกเด็กมาถ้าเด็กมาเนี่ยอุ้ยพี่ผมจะได้เนี้ย200เนี่ยพี่บอกว่าเท่าไหร่500จริงไหมอันนี้เรื่องจริงไหม
อยากได้ปลอมแล้วก็มี ไม่จริง
ไม่จริงนะ
ก็มีแบบราคาเบาราคาหนักก็มีปนกันปนกันมีแต่ร้านก็จะมีพวกอะไหล่แท้อะไหล่เทียม มีจะเอาหนักเอาเบาจะเริ่มเก็บใหม่จะเบิกอะไหล่มีหมดครับแล้วก็งานทั่วไปก็ปะยางเปลี่ยนยางอะไรเงี้ยถ่ายมันเครื่องก็รับอยู่งานตลาดแต่ถ้างานจัดสภาพ ทั่วไปรับจะเอาหนักเอาเบาบอกได้เลย
พี่รับคือไม่ใช่รับแต่แค่125รับคือพี่ทุกรุ่นเลย
ก็คือทุกรุ่นครับทุกรุ่น
X มง X Max พี่เซพี่
X Max ทำได้หมดทำได้หมดครับจะให้เบิกจะงบเท่าไหร่เข้ามาคุยกันได้เข้ามาคุยมาเข้ามาดูกันว่า
X อ๋อ
ผมมีเท่านี้ผมอยากได้อะไร ประมาณนี้ไม่ใช่มีเท่านี้อยากได้เท่านู้นไม่ได้นะ
ร้านอยู่ตรงไหนพี่แนะนำหน่อยถ้าเราเข้าได้กี่ทาง
โอ้เข้าได้หลายทางนะ
เอาหลักๆเลย
หลักๆก็คือซอยพัทยากลางซอยสยามคันที่ขับเข้ามา
ซอยสยาม
ประมาณสัก300 เมตรครับจะเจอป้ายพรพานิมิต 2อยู่หัวมุมเลยหัวมุมแยกเลย
นี่พอพานี้มีสอง แต่ถ้ามาทางซอยเนินนี่ก็จะอยู่หลังสนามช้าง
สนามบอลสนามบอลช้างใช่ครับ
สนามบอลช้าง เขาเรียกเขาหนามเรียกหนามช้างเขารู้กัน
สนามบอลช้าง
ก็ขอขอบคุณพี่แล้วกันว่าวันนี้
โอเค
โอเค
ได้
ขอบคุณครับเดี๋ยววันไหนมาอีก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับได้ยินดีเสมอก็คือ
ก็ขอขอบคุณท่านแจ็คด้วยครับผมที่เอารถสวยๆมาให้เรารับชมกันในวันนี้โอเคอร่อยเทพอร่อยเทพโอเคนะครับ